วิไม่เจอนานว่ะ TF แต่ผมไม่เคยเห็นเล่นผมไม่เคยเล่น Star Guardian Top 4เลยเมื่อกี้เกือบละเกือบละอีกนิดเดียว <laughs> เมื่อกี้ใกล้ละใกล้คำว่า Top 4ละเมื่อกี้น่าจะแย่แค่ Augment 2อันแรกแค่นั้นเลยเพราะมันไม่ได้มาช่วยให้บอร์ดเราแรงขึ้นเล่น fan service level 7 roll level 7ยังไงให้ซายาลากัน3ดาวที่เลเวล7วะเล่นเก่งเกินไอเอ็นมาดิน้องเอ็นนะครับเล่นใน PC เล่น ranking ไม่ได้เกิดจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับก็เล่นได้อยู่นะครับลองไปถามฝ่าย support ก็ได้ครับผมเป็นเพียงแค่สตรีมเมอร์ครับผมจะรู้อะไรอ๋อลืมไปสตรีมเมอร์เกมนี้ต้องรู้ทุกอย่าง ต้องรู้ทุกคำศัพท์ที่เขาพูดกันต้องรู้ทุก position ต้องรู้ทุก augment แซวนะแซวนะแซวนะ ก็ตามที่ผมพูดเมื่อกี้แหละก็ลองไปปรึกษา support ดูครับ I don't know ที่กูไม่อยากเล่นเกมนี้และไอสัตว์
仲間2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop แม่งกูเจอทุกวันน่ะ ไอ้เชี่ยมันจะมีสักวันไหมที่ไม่เจอไอ้ควาย ปัญญาอ่อนนี่แล้วก็เล่นกันอยู่นั่นไอ้สัตว์ ตางไม่บอดไง นี่กูถามหน่อยเหอะสตรีมเมอร์ต้องเวฟเป็นครับ <laughs> เวฟเหี้ยอะไรสักงมงาย ไอ้คนนี้วอลผาดได้จิน วอลผาดได้จินแต่ใส่กุนซูเอาโกลเด้นเอทนานะแต่ผมใส่กุนซูจินนะเว้ย <laughs> เงินมากกว่าวอลผาดอย่างนั้นนะเลย <laughs> เงินมันจะมากกว่าวอลพาดได้ยังไงวะมันต้องวอลพาดมากกว่าสิวะ เขาไม่บอกอยู่แล้วพี่ไอเอ็นพิมพ์มั่วซั่วอีกแล้ว เคยพูดไปกี่ครั้งแล้วแว่นกองแสงสีฟ้าช่วยอะไร นี่กูด่าประแจด้วย เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับแว่นที่กรองแสงสีฟ้ามันคือเอาไว้กรองแสงสีฟ้านี่แสง เชี่ยตากูทะลุบอดชิบหายไวป่วง ช่วยอะไร ผมพอก 2% คาม่านะครับซึ่งพอเข้าจริงก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรป่ะ นี่แล้วกัน กองแสงสีฟ้าได้กองแสงบอดมันไม่ใช่เขาเรียกว่ากองแสงบอดมันคือแสงธรรมชาติอะแบบเหมือนแสงดวงอาทิตย์อะไรเงี้ยเหมือนมึงใส่แว่นกองแสงสีฟ้าไปเที่ยวข้างนอกแล้วมันคือแสงอาทิตย์อะ แสง UV อะไรเงี้ยมันคนละแสงกันอะมันช่วยอะไร การย่างคืออะไรการย่างคือการเดินครับเดินค่อยๆเดิน ส่งมาไปเลย เฮ้ยผมได้ Golden A ครั้งที่หนึ่ง โยเนะป่ะเกมนี้ เพิ่งเริ่มเล่นปุ๊บโยเนะเลยเหรอ ไอทีโบเห็น augment แรก Spoils of War นาสตาร์ท Golden Age คุณซูโยเนะเลยเหรอ มันมาก็เล่นได้หมดแหละทีโมขับ ไอ้สัส อยู่ดีกูไปโยเนะได้ไงวะ เดี๋ยวนะผมลดแสงแล้วก็ดู augment กันซูพีมพิวเฟอร์เลนนิงโกฮันเลอร์วอลพาที่ได้จิน เล่นเดอะคูลแล้วก็ไอ้นี่โซโล่ลิเวอริงคนสุดท้ายเป็น โซลิงลิเวโลนะแล้ว7มาเลยครับเจ๊หัวทองครับก็ขอให้สิ่งที่พิมพ์อะไรกลับมาก็วนกลับเข้าตัวเองหมดเลยเนาะจะได้เก่งๆกับทุกคนนะครับขอให้วอได้ตังจู้10 บาทจู้ ใครอ่ะ
Now we are
ฮูเมตาเหรอ เราเมตาเหรอ อีกตัวมาเข้าไปนะ เวฟไหมครับ อันนี้ไม่เวฟน้องนี่เรียกฟีโลใครนี่ เล่นได้อยู่เหรอ อยู่เหรอคามาอยากเล่นคุณอะไรวะ
โยกหน้ามาเป็น member
ก็ไปซอ6ได้เนาะเดี๋ยวเก็บซอโซโล่ดูเลยซอโซเลอร์ไปแล้วกันขยกหน้ามาน้องเอ็น28 เดือนหนูอยู่กับพี่มา28 ปีแล้วอ่อนโยนกันหน่อยได้เลยครับน้องเอ็นขอบคุณ28 เดือนเลยเมจิก้า2นะครับเล่นไงวะซอโซเลอร์แม่งอยู่มา2 patch ที่3เล่นไม่ได้ลืมวิธีเล่นไปแล้วโชเกโชเกโชเก มีอันเนี้ยมีคาทำไมมีหมัดหมัดวะมีติดทิ้งอันหนึ่งเพราะว่าผมได้ หมัดหมัดซ้ำมาใช่ไหมคือถ้าผมถอดธนูจากนาเนี่ยมันไปอยู่ที่คาม่าแล้วคาม่าจะได้วอยสตาฟหรือว่าผม Adaptive Helm Adaptive แล้วตีหมัดทิ้งดีกว่า ได้ IE หรือจอกอ IE เลยกัน ซอ6ไฮโลเกวนครับ มาเอาจริงๆฟีโลคาม่าตอนเนี้ย ก็โหดอยู่นะ เอาเข้าจริงแล้วอะหรือพ็อกเก็ตลีไม่เอาเลือดเยอะไม่เอาซ้ายปะ อยากได้เทมอีกอะไอ้ กลางมันอร่อยอะเด้ ไม่ใช่แพนโดล่าเบนซ์อะแพนโดล่าเบนซ์นี่ผมมีแผนนะเว้ย เล่นคาม่าเหรอพี่เปล่า เอาคาม่าไปหมุนหาแอดไอ้สัส มานี่เลย
For tranquility.
มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ วันนี้ โดน Gambit 5แน่เนี่ย1 2เอ้ยแบบรีบ Gambit 5รู้มือ ไม่เล่นหรอกคาม่าใครจะเล่นก็เล่น ใครจะเล่นก็เล่นนะครับคาม่าขออนุญาตไม่เล่นเอาดิทำหน้าที่ของเธอซะเปลี่ยนจากเธอเป็นอีกหนึ่งเธอ เชี่ยไข่วะเนี่ย
For tranquility.
ไม่เปลี่ยนจากเธอเป็นอีกหนึ่งเธอเลยเปลี่ยนจากอีกหนึ่งเธอเป็นอีกหนึ่งเธอได้ไหมล่ะเธอแล้วของนาขาดแค่ผ้าคลุมของแอชผมครบแล้วนะเพราะผมอยาก Gambit 5ไวๆตอนนี้เรา Gambit 2 3มาซาฮาเป็นสเวนแล้วก็2ตัวนี้1 1 1 2ตัวนี้เป็นแอดอะ Gambit 5เลย เดอะคูมัน silver 3แล้ว Golden Age ผมครบยัง48ยังไม่ครบรอบที่3หยิบแอชได้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าได้ปะออกคนที่2อะไม่ได้แอชก็ผ้าคลุมนั่นอะ ไม่ได้เหมือนเดิมหยิบหมัดไปครับได้เจ้าเกาะ เมื่อกี้จะหยิบผ้าคลุมจริงเพราะว่าผมจะได้คาเคนฟูรี่หยิบเจ้าเกาะแทนแล้วกันมาเอ้ยนั่นมันหยิบแอชไปทำไมวะ นี่จังก็นอตแอชเหรอ เฮ้ยเชี่ยไม่มีสเวนวะ มีสเวนมาน้องเอาจริงผมหน้าโลไปเลยนะเมื่อกี้ โลหาสเวนมาก่อนลืมหมดแต่ยิ้มอยู่ <laughs> ยิ้มเลย <laughs> หมดแต่ยิ้มอยู่ <laughs> ต้องหาสเวนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขาดแค่สเวน โอ้ยังไม่ได้สเวนเหมือนเดิม ขอบคุณครับ ขออนุญาตเอา4 บาทมาหมุนนะครับ
I'm not here to make
ขออนุญาตเอา4 บาทมาหมุนผมยอมถอดของเลย ยอม เปลืองไอเทมถอดของเลย เพราะผมจะเอา4 บาทมาหมุน bullet hell ดิมีจอก่อเองแล้วเนี่ย ฉีกกระชากเหี้ยอะไรมีจอก่ออยู่แล้ว คีอันนี้ก็ได้ครับแรงเหมือนกันเพราะว่าเรามี IE แล้วเราก็จะมันผ่านไปกี่วินะทุกๆ3วิได้คี 5% เราก็จะคี100ได้เดี๋ยวก็จะมาได้คอฟไปดิครับ มีคอล็อกเซลเหรอไม่เล่นเดี๋ยวผมจะเล่น Gambit 5ครับ Gambit 5เล่นคอล็อกเซลไม่ได้ ใครวะ หมุนแอส2ดิเฮ้ยจริงคาเซนเต้มันอยู่ในบอร์ดผมได้นะเป็นแท้งแทนอูเดียนะแต่ว่าผมอยากได้แอส2ดาวก่อนแอสคนที่1แอชมีคนเดียวนะเท่าที่หมุนดูไวๆ โอ้ยมันหมุนไปไหนวะ โชจินกับกุนซูน่าจะต้องเป็นบอยสตาฟเหรอแต่ผมว่าต้องกุนซู ไอ้นี่คือ Zyra นะ ไหน พี่เคขอเข้าบาทเข้าบอร์ดเคแซนเต้อยากอยู่บอร์ดคุณ คือถ้าแผ่นเบนซ์มันเล่นเป็นอะแล้วถ้าแผ่นเบนซ์มันให้แอส2ดาวผมปล่อยไหลสบายเลยเล่นแกมบิด5ฟาร์มยาวๆ แต้มแรกเราเท่าไหร่22อีกแล้ว ไอ้ NaKaMa เป็นอะไรกับ22วะน้องฮัลโหล เอ้ยเลือก22ที12 16 12 16 12 16 12 16สลับกันไปสลับกันมาได้ไหมล่ะ ได้แอชมา1ตัว ซ้ายดีสุดนะ ถ้างั้นผมต้องขึ้นเวลแล้ว <laughs> เยอะสบายสบายแล้วนะครับ <laughs> เท่าที่ดูผมคิดว่าสบายสบายแล้วนะอันนี้พวกนี้มีแอส2ตัวผมเลย ขึ้นเวลไปโลเลย ก็ลงอย่างนี้นะฟาร์มไปเรื่อยๆเอาสเตรจิตไปยืนหน้า โลข่าวผมเล่นแกมบิด5มาบ่อยนะครับสิ่งที่ทำให้แกมบิด5บอร์ด cap ก็คือแต้ม12กับแต้ม16 22ไม่ cap อ่ะ22มันรอนานเกินนะครับกว่าจะ cap มันนานนะ16กับ12เนี่ยสุดยอดสุดละ12ลุ้น Duelist 16ลุ้น Star Strategist นี่คือสุดยอด ที่สุดละแต่เรา22ครั้งเดียวใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะคนดูเรา22ครั้งเดียวใช่ปะล่ะคุณบอกผมสิว่าผมจะ22ครั้งเดียวบัตเลดไข่ ดูโออันนี้เล่นแอดเหมือนกับเราเพียส จิงคนที่2ดุบ บัตเลด เวล8โซไฟเตอร์8แล้ว3รอบจะเป็นอะไรไป22ลุ้นว่าครบไหมครับ <laughs> ครบอยู่แล้วน้อง22อ่ะผมมาเจอโซไฟเตอร์ก็โล่หมดตัวแล้วนะเซต2ดาวแต่ว่าเหมือนลืมย้ายของมาให้เซตเนาะ เซต2ดาวเซมิล่า2ดาวเซมิล่าโดดเข้ามาปั่นผมได้ของใน Spoils of War นี่อัน22ครบแล้วน้อง22ครบแล้วแต่เราแพ้ต่อไปเลขอะไรครับ เลข4เลข4ต่อไปเลข4ตัดฮิวปะแต่ผมมีซันไฟแล้วไม่ใช่เหรอ วอร์มอกก็ได้ครับ เดี๋ยวนะผมต้องหยิบอะไรหยิบของ Zyra ธนูได้วอสตาร์ augment Pierce เมื่อกี้มันเก่งมาสำหรับพี่เพียสอะไรวะเนี่ยเหรอ ก็เก่งนะ ก็ได้โบนัส true damage มาฟรีๆแรงๆ เฮ้ย5 บาทไปหมุนครับ5 บาทไปหมุน 5 บาทหมุนรอเลยต้องเก็บแอชไหมเอ้ยผมมี5 บาทคนเอา5 บาทไปหมุนรอดีกว่า แอชคิดว่าไม่ต้องเก็บเนาะหรือเก็บก็ได้มี Pandora Bench ต่อไป4 4นี่ไม่ค่อยผมไม่ค่อยสนใจอะผมมาเจอ The Call ว่ะ The Call แม่งที่หนึ่งด้วยตอนนี้ไม่ค่อยสนใจหมายถึงว่า ผมต้องสนใจแต้มถัดไปอะ4 กับ 8ผมไม่ค่อยสนใจอะครบละต่อไปเอ้ย12 12เนี่ยผม12ละ ได้ J4 แม็กตัว J4 2 ดาวแล้ว ช่วยซื้อแอดให้คน ได้เอ้ยได้ zyra ว่ะ ได้ zyra แทนหมอนี่ ถอดของเปียงเปียงผมต้องหาอูเดียใหม่ใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ผมอยากของคืออะไรอยากย้ายของให้ J4 ก็แต่แอดมัน2 คนไม่ใช่เหรอ นี่ไง งั้นผมไม่เก็บแอชแล้วกัน ลืมไปว่าแอชมัน2 คนขอบคุณที่ช่วยเตือนครับ12มีโอกาสได้ตรา duel นะครับตรา duel เรา drop อูเดียได้ ดักไอ้ให้คนไม่สองครับไม่ทำแล้วกันครับเป็นคนชอบแบ่งให้คนอื่นเล่นครับเพราะว่าชอบโดนมากับตัวครับพวกเล่นไม่แบ่งมันไม่ใช่เล่นไม่แบ่งหรอกแม่งวันๆไม่ทำเหี้ยต้องทำ3 ดาวไอ้สัตว์ไม่ได้ว่าเรียกว่าเล่นไม่แบ่งหรอก โยเนะไล เล่นตามเว็บไหมครับเจอแต่แกมบิท5ตามเว็บไหมครับเจอแต่แกมบิท5งงในเว็บมีแกมบิท5ได้เหรออาจจะมีแต่ผมไม่รู้
I only needed one shot. Stand and fight. Be ready. If you're not first, you're last.
บราม
If they had seen
เซราขาดหนึ่ง ไปชวนแบก10ละมีน่าจะครบ12ป่ะโอเคได้12ครับต่อไปอ่ะต่อไป16สวยนะสวยนะ12 16ต่อกันนี่คือสวยๆเลยคือสวยๆเลยครับ12กับ16ต่อกันอยู่ที่ว่า12ผมได้อะไรแค่นั้นเองแต่มีโอกาสได้ duelist สูงมากสำหรับ12 12ได้ duelist 16ได้ตา strategist อะชนะเลย <laughs> เนี่ยผมบอกเลย Zyra 2
None will escape my
อ่ะได้ตา duelist อันนี้สบายแล้วนะ แอดคนตายไปยังอะถ้าแอดเขายังไม่ตายอะผมซื้อ4 บาทผมเอา4 บาทไปหมุนหาไอ้นี่แล้วกันไลท์พี่เสกเหรอมัน 50% เลยนะครับโอกาส 50% ที่จะได้ตา duelist เลยนะครับมันเยอะมากเลยนะ มันไม่ได้เหมือนตา strategist นะ strategist มัน1 ใน 3 หรือ1 ใน 4ผมจำไม่ได้ แพ้นะเนี่ยเดอะคอเนี่ย เป็นบอร์ดเดียวที่กูแพ้ เฮ้ยเอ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 ้ย ชนะ แพ้อะไรเรา5 บาทหมุน5 บาทหมุน บามบาม ไม่มีสักบาม มีลีมีไอ้กูเก็บ Zyra ไม่เลย มาดูนะมาเก็บ Zyra มาเก็บ Zyra ครับ ใช่เหรอบามโยนมาไฟมาแอดเหรอเชี่ยบามไอ้สัสฉุนแล้วนะนี่เขาชนะมากี่ครั้ง ปวดตาวะ มึงไปยืนริมสุดเลยไปบาม เนี่ยมาเจอบอร์ดแอดคนนั้นนะเขา drop แอดไปละไปเล่น legend ผมชนะ 100% นะครับวารัสไม่2 ดาวผมไม่มีทางแพ้ ผมกล้าพูดว่าวารัสเขาไม่2 ดาวผมไม่มีทางแพ้แพ้กูโกรธเกมกูด่าด้วย ไม่มีทางครับ16ได้แล้วครับ strategist ปะ ไม่ได้ไปได้5 บาทอีกตัวโอเค5 บาทไปหมุนได้ต่อไปเป็น22เฮียตามสูตรเลย <laughs> ใครมาให้ผมตามสูตรวะ เฮ้ยกันผิดท่า เนี่ยความเร็วที่กูไต่แรงได้5 บาท 3มาดู5 บาท 3แผ่นเบนซ์เลตโกที่เหลือไม่เล่นกันแล้ว5 บาทอะหยิบเทปเปล่าวะหยิบเทปหยิบเทปของดีกว่ากากอยโซไฟเพิ่ง6 รอบอะผมมีโอกาสโดนโซไฟ10นะเนี่ยหมายถึงว่าได้10 รอบอะไอ้นี่ reroll อะถ้างั้นเก็บแอชไปด้วยเนาะเผื่อเราต้องทำแอช3 ดาวมีคนซื้อ Zyra อะมีคนซื้อ TF แต่ไม่มีคนซื้อ Zyra อยากเห็นรี3เนี่ยเก็บอยู่เก็บอยู่กำลังพยายามขึ้นเลเวล10อยู่ครับว้ายเฮีย ไม่ชอบเหลือบอร์ดแสบตาให้กูสู้วะน้องเก็บซาเมล่าเหรอให้พี่ช่วยปะพี่มันก็คนดีซะด้วยเลย ดู Zyra ผม Zyra ผมตึงจัด บอร์ดแอดไหนบอร์ดแอดไหนมีแอสด้วยเหรอ บอร์ดแอดอีกคนพก Zyra ไว้อยู่อดีตปะเนี่ยแอสไหนวะ ไคซาเดอะคอซามิล่าบอร์ดแอชไหนน้องวะ โอเคผมหล่อน แอชไหนมันตายไปแล้วมีกูเล่นแอชอยู่คนเดียว อันนี้บอร์ดไคซาดาเลียส ไคซาดาเลียสเอาจริงต้อง position นะเนี่ยผมลืม กูหมดแบบหมุนหาบอร์ดแอชอยู่นั่นน่ะ เลิกชวนคุยดี เราต้องเอาแท้งถึกสุดไปชนดาเลียสอะไม่งั้นแพ้
None will escape my grasp.
Zyra 6 ตัวนะ เท่าที่ดูตอนเนี้ย7 ตัวนะเท่าที่ดูตอนเนี้ย เท่าที่ดูตอนนี้ Zyra 7นะ Zyra 7นั้นน้อง Zyra พี่7 <laughs> แล้ว8 9ป่ะอันนี้8 9ป่ะคุณดู8และ9ป่ะ8และ9ป่ะ
None will escape my grasp.
8และ9ป่ะ เท่าที่ดูคือ8และ9นะครับ8และ9ชอบปะล่ะ Augment Pandora's Bench อะ ชอบไหมอะครับ Pandora's Bench นะครับชอบไหมครับ ชอบอันนี้อะไรนะ ชอบไหมครับโอ้โห พวกคุณชอบไหมอะครับ ไม่รู้อ่ะ โคตร จะแบกอ่ะ ผมมีต้นไม้กี่ต้นวะ อ่ะเล่นคนเดียวด้วยอ่ะ <laughs> ที่เหลือขังอ่ะที่เหลือเล่นคนเดียวต้นไม้เอาต้นไม้ไปเล่นโอ้ยอย่าตาบอด ทำไปเลยทำไปล่าสามทำไปเลยสู้กูให้ได้แล้วกันอ๋อแม่งตายแล้วขอรูปหัวใจครับ ชอบไหมอะครับ Pandora's Bench มันทำรูปหัวใจได้ปะเนี่ย 5 บาทไปหมดทำยังไงอะ ไม่ได้วะน้อง ยืนหน้าไม่ให้หมดที่เหลือยืนมองครับที่เหลือแบบเป็นตัวเสริมยืนมองเฮ้ย สุดยอด augment ว่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมมีต้นไม้9ตัว ต้นไม้เลือด 3,000 ทุกตัว Zyra เลือด 6,700 เลือดเยอะชิบหาย จีจีพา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 8 บวก 1อย่างผลไม้ไม่ต้องขายบอร์ดแล้วนะขิงจะไม่ผมไม่อยากขายบอร์ดอะอยากใช้ value Gambit 5ไปเรื่อยๆเอาจริงถ้าขายบอร์ดอะเหลือแค่ Gambit 5ก็พอแล้วเนี่ยเหลือ1 2 3 4 5เหลือ5ตัวไว้เฉยๆอะเหลือ5ตัวไว้เฉยแล้วให้ Zyra เอา value Gambit 5เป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 ก็ยังคงเป็นสุดยอด augment นะครับ ชื่อคลิป augment ที่ดีที่สุด ก็ยังคงเป็นสุดยอด augment ตลอดกาลนะครับ Zyra 3 ดาวกับ augment ที่โกงที่สุดไม่ยอมเอาออกสักที <laughs> ไม่เอาออกอ่ะหนูออกกี่โมงแล้วไม่มีคนซื้อ Zyra ดักก็แม่ง เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะเรามี Zyra 7ตัวใช่ไหมแล้วแพนเบนซ์มันมีโอกาสได้ตัวที่8ตัวที่9แล้วผมก็พูดว่าตัวที่8ตัวที่9ตัวที่8ตัวที่9เปี้ยง <laughs> ระเบิดชื่อคลิปนี้7แล้วนะครับแล้ว8และ9เลยหรือเปล่า8กับ9เลยป่ะครับ8กับ9เลยป่ะครับถูกต้องนะคะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ Zyra นี่ roll เองป่ะผม roll เองรู้สึกผมจะ roll เอง Zyra แค่2ตัวมั้งที่เหลือเอา5บาทไปหมุนเพนเบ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 นหมุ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 นรัวๆก็ยังคงเป็นสุดยอด augment ตลอดกาลและตลอดไปเพนเบนให้7ตัว ที่เหลือมีอะไรไปดู meta ไอ ผมเจอ meta นี้บ่อยมากเลยนะไคสะเมนทัวร์นะมันเมนทัวร์ป่ะเนี่ยอ๋อไม่เมนไคสะดาเลียสอะช่วงถ้าเขาดาเลียสยังไม่3อ่ะจะยังสู้ได้นะพวก board standard หรือว่า board legend แต่พอดาเลียส3อ่ะสิ่งที่ยากคือต้องพยายาม position tank ที่ถึกที่สุดไปชนดาเลียสให้ได้เพราะผมเคยแบบนั่งน้ำลายยืดไม่ได้ position แล้วดาเลียสมันหลุดมา weak side แล้วตัวข้างหลังแม่งล้มหมดเลยบอร์ดคูก็ไม่มีอะไรสุดท้ายมันก็ล่นหลังหมดใส่โซไฟเตอร์8ซากาเดียน อันนี้พยายาม legendary วาลัสอันนี้อะไรวะเนี่ยนี่เคลรีโลอันนี้อะไรไม่รู้ ซากาเดียนเหมือนกันมั้ง ไอ้ Sniper Bastion ยังเล่นอยู่อีกเหรอครับ <laughs> Sniper Bastion 4ยังเล่นอยู่อีกเหรอตลอดไป <laughs> เนี่ย Bastion 4 Sniper 4นะ <laughs> อย่าไปแซวเขาไม่ได้ไงเหมือนเราไงแกมบิดยังเล่นอยู่อีกเหรอตลอดไปครับ ก็เกมนี้ต้องขอบคุณ Pandora Bench นะครับที่ผมได้คาม่ามา2ตัวแล้ว patch 15.3 คาม่าไม่ใช่ meta ของเธอผมก็แค่เอามาหมุนหาแอดสบายๆเขาอยู่ patch ไหนครับแบสไน patch PBE ครับ